นี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้ม นี่ทุกคนเราสอนเพิ่นจัดอีกแล้วนี่ ไก่ป่านี่นะ
คักอยู่เนาะ
อ่ะทุกคนทักทายสบายดียามเช้าทุกคน พบกับบ่าวคำปลาถิ่นภูไทยคือเก่าทุกคนเลยวันนี้ก็สิได้ขึ้นป่าอีกคือเก่าทุกคนเลย ขึ้นป่ากับเขาพานเกตนะทุกคนเลยเพิ่นสิออกเดินทางแต่เช้าทุกคนเลยมื้อนี้นะ ไปฮอดพุ่นไปมันยังมีมีชายไปเลยนะทุกคน เดินทางก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงพุ่นละทุกคนเลยยังฮอดนะ ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอตบอลแล้วทุกคนเลย วันเก้าแล้วทุกคนเลยนี่ มาก่อน ผ่านเกตกับ ในผ่านบ้านหน้ามาก่อนเลยเอาผ่านทองเพิ่นจีตามมาตำลัง อาจจะเป็นตอนบ่ายเพิ่นบอย ตอนบ่ายเพิ่นตามมาบ่ทอง อ่ะทุกคนหลังจากมาฮอตบอลแล้วก็เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เราก็จะสิได้ออกไปหากินได้ทุกคนเลยบัดนี้นะ แต่ อยู่ว่ามันละเห็นเจอนะเพราะว่า ยามนี้มันก็เยอะหายากทุกคนเลย กับยัง ตอนเที่ยงนี่ก็ไปก็จักละพบละพอเพื่อทุกคนเลยแต่เราก็ไปเลาะเบิ่งทุกคน เห็นแล้วทุกคนก็นี่นะกระแตทุกคนเลย เล่นมากุ้งไม้นี่กินนะ เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่ง เอางอยอยู่หันทุกคนเลยเอาฟาดเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยเลย นะทุกคน นี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วหนึ่งแต้ม เห็นแลนขึ้นมาอยู่เคอนี่กินทุกคนเลย ใส่ บัตรที่แรก มัน มีเตะทุกคนเลย มีหามือทอง หามีเธอที่สองเลยนะ มาเลยทุกคนเลยมาเลย ได้แล้วแนวกินหมูแรงทุกคนเลย นะมันนี้ก็จะได้เลาะไปต่อทุกคน เดี๋ยวมาก็เหาะทุกคนเลย โน้นโน้นโน้นอยู่เบิ่งไปเบิ่งมาพัด แม่งก็เล่นน้อยทุกคนเลย คิดว่าก็เหาะเลย โน้นโน้นอยู่อยู่เทิงพุ่นนะ อยู่เทิงกันนะ คิดว่าก็เหาะ เบิ่งบางเฮิงแนมไปแนมมาเฉย ก็เล่นทุกคนเลย ทุกคนเสียงมันยังบ่ร้อน มันกำลังยาวมาทุกคน เอากินมากระบอก พี่เห็นโตฉันทุกคนเลย หาเมยหาเมยเพิกทุกคนเลยไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราก็สิได้เลาะเมื่อเลยทุกคนเลยเออ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงทุกคนเลยว่าทีมงานเรามีคนมาแล้วบ่นะ ผ่าน ผ่านเกตกับนายผ่านบรรณาเพิ่น มาแล้วบ่หรือยังเดี๋ยวเราก็สิออกไป เลาะเมื่อทุกคนเลย กลับบอดก็ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอตบอดแล้วทุกคนเลย ยังมีเพิ่มมานะทีมงานเรา เดี๋ยวเราก็สิได้หา ดังไผ่นึ่งข้าวท่าทีมงานทุกคนเลย อยู่นี่ทุกคนเลยนะอยู่ปลายไม้นี่นกนะ ตัวน้อยๆแต่ห้องเสียงดังนะทุกคน ได้มาตัวเดียวทุกคนเลย อันนี้แหละ น่าจะกินอันนี้นะทุกคนเรื่องนะน่าจะลาบแต่ถ้า ถ้ารอเบิ่งเงินพันเกตกับในพันบรรณาเพิ่นมาว่าเพิ่นสี ได้เพิ่นมาแน่นะแต่เฮาก็ แต่คนน่ะได้แต่ตัวนี้มาทุกคนเลย จีดังไฟนึ่งข้าวก่อนทุกคนมาเลย เอาข้าวก่อนทุกคนเลยข้าวสุกแล้ว คนนี้ในพันมาหน้ามาเลยในเลิศในพัน
บ่มาจังมาแต่ไปหิ้วน้อยเลยนะนี่เชี่ยวมองปะไว้
บ่พอยังเลยเนาะ
บ่บ่พออย่างเมื่อยดอกไปกัน
เออ
เชี่ยวมองดีๆหือมาดีๆถือบ่หลายถือน้อยเดียว
เออนี่ทุกคนเป็น เสือมองก็ถือมองปลาซิวเนาะ
อืมมองไปหิ้ว
ปลาซิวก็มีตัวใหญ่นะทุกคน นี่ ปลาซิวเข้าบ่
ไปหิ้วเข้าเลยกอยคักนี่
เออปูทุกคน ปลาซิวเข้ามีตัวใหญ่นะ แต่ บ่พอยังเลยเพิ่นเอา
บ่พอยังเลยไป
เดี๋ยวรอพันเกตมาทุกคนเลยพันเกตเพิ่นยังมีทันมาอยู่ ทุกคนพันเกตเพิ่นมาแล้วเนี่ยเลยมานบ่
มานโดนี่
โอ้โห
โอ้ยเขา
โอ้นี่นกเขาตัวหนึงเนาะไอ้นกนกโกด
โกด
เพิ่นได้มาตัวหนึงมานนะทุกคน ของพันเกตเพิ่น
ฮะให้กิน
ปู เนี่ยเลยนี่มาแล้วเจ้านี่ค่ำมืดละ บ่าวคำสอนเพิ่นมาค่ำทุกคนเลย
อ่าสบายดีสบายดีมาแต่บ้าน ไม่ได้มาแต่หึงแล้วกับบ่าวคำปลาเพิ่นนี่
สามปีมาเนี่ยเท่านึง
มาเทื่อหนึ่งครบรอบสามปีบ่
ครบรอบครบรอบ
สาวพบผู้สาว
ว่าคบผู้ชายเฮ็ดมีท่านเขาได้เคยสำนี้
เนี่ยมาดูสองชามมันบ่ทำได้ซื่อ
เพิ่นมาก็บ่ท้องเลยทุกคนเลย
สบายดีสบายดี มาครับมานี่
เพิ่นมารอบค่ำทุกคนเลยมื้อนี้นะ
แล้วเวแล้วงานขึ้นมาหลังที่จริงจะมาแต่เช้าผมคาเว
เออ
แล้วล่ะบัดนี้ พักเหงาแล้ว
เป็นงานเลยเว้ย
เออปิดจ็อบแล้วเนาะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
เออ
กินเค้ก
เพิ่นคาเฮ็ดเวรอบเช้าทุกคนเลยเพิ่นหากมารอบค่ำทุกคน หาทุกคนบ่ได้เฮาก็สิได้หาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็เป็นนะ เฮ็ด โคนก
นั่นเลย
ผ่านเกตเพิ่น กับกะในตัวนั้นได้ทุกคนเลย
คุยว่ะ
พักลาไปไหนนะบ่นะ
อืม
ลาไปไหนกินเลย
ลาบแล้ว
ลาไปไหนก็ต้องก็เหาะไปไหนนะ
บริษัทก็เคยจะได้ไปแต่จะไปกันเลย
จะไปประกันก่อน แล้วเขาไม่เอาไม่อะไรก็ยั่งเลย
บริษัท โฮยาวลาวจำกัด เปิดรับพนักงานผลิต
ฟ้าจะดีนะเว้ย
จำนวนรายรายได้ รวม ต่อเดือนเจ็ดล้าน
ทุกคน เฮ็ดลาบกันในกันทุกคนเลย โคมชุบก่อนจักหน่อยทุกคนเลย นกพันกีบเพิ่นปิ้งเอาทุกคนเลย
มันเลยมึงนะ มันคักขนาด
มันนี่เนาะ
ผมซื้อเดจิเบตนะก็ไม่ปลามันนกกระมัน
มันคือแนวเนาะ
อ่ะ
เฮ็ดลาบกันในก็ทุกคนเลย
ขึ้นไม้เลย ง่ายลำยายานนะ ตั้งวันว่าถ้าจะมายิ่งถึงมีการนำ ขึ้นไม่ได้หมาเนาะ
ผักหอมไม่ใช่เว้ย
เออ
เดี๋ยวซอยซะก็ได้เสริมเกาะก่อน
บีบดูแรงน้ำมีเป็นน้ำหนึ่งก็
ดีบ่ ดีซอย
แล้วก็ได้ คักได้เสริมเกาะได้
ไม่เดียวนี่ไว้
<laughs> เต็มหน้าเสื้อสองหน่อยโอเคแล้ว
คิดดูละเราก็ตกก็มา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 เวลาบัดนี้
อืมก็ คักอยู่เนาะ
มันคนตามนักเตะนักเตะ
ทำไมก็จะเบิดแล้ว
น้อยเดียวนึงเนาะ
คำสอนเท่ๆจวกนึงว่ะ
รู้สึกว่ามีเถอะนะเถอะเถอะจ้า มาหลัง
อ่ะคักได้
เออ
ชิมดูเลย
ชิมหมู
เฮ็ดกินก่อนเลย
<laughs>
มีการกินตำหนักเลย
ถ้าเรากินเนี่ยเลย
แซ่บเลยแซ่บเลย
แซ่บละ
อืมตักเลยตักเลย
เอ้ยไก่ดอน
สู้ข่าวใจตะบานนั่นนะ
เอาตีมาซะแล้วเป็น ก็เป็นดอก
ลาบกันในเป็นเทพพี่น้องจะมี
อ๋อ
ลาบหัว
หอมขนาด
นะวิ่งครับนะแปะที่นี่พร้อมทำเหมือนนะ ชุกกันแล้วว่า
ตะโต
นะ ไปพอ
ไปเลย
เสียดายได้เอาก็
เพิกมันเลย
เขา
อืม
มันเราคนเขาเล่นกับลาบกันในก็ดีเลย
อู้มันคักเลยนะเฮ้ย
ยอดความมันนี่ ไปซิด อ่า
ไปเลย
ดอกอีลา
ดวงใหญ่
หมอยมีฮักแข็งเลยหานดอกอีลา
อ่าแล้ว ก็โวย
ลูกหลานหาอยู่หากินกัน โตประมาณ
สภาพมันเด็ดเลย
ลูกหลานได้
มาทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วบ้านี้
คักอยู่ได้มากิน
ปลูกผักเขากะว้าตัวผักกลับกันเนาะ
ฤดูกาลและผักนะ
อืมทุกคนเลยกินกับลาบนี่มันก็
มามามา อืม
คักแหละนี่เถอะ เป็นกำลังงานส่วนนั้นนะ
อ๋อ ตาตากระแดงว่าให้สอนเลย เขามีเก็บหนูอยู่เท่ากับพ่อยิ่ง นี่มากระบอกมาขายมา
คนมา
เลิกคนนี้เลย
ปิงนก
นกเยอะหลาย
หลายบ่เนาะดอกนะ
มันก็บกได้
มันน่าหนูเนี่ย
ทางเฮาก็คุ้นอยู่
งามนะมันบกอยู่ ตามพนูนไว้
วนผู้มาว่าบกมา
อ่ะทุกคนใจเขากินน้ำแล้วก็เขาก็พักผ่อนพอแล้วก็เขาสิไปการต่ออีกนะทุกคนมานี่นะ ไป การหาการหนูวายกันทุกคนเลย ไปกับเขาผ่านทอกับบ้าคำสอนเพื่อนทุกคนเลย นี่ทุกคน บด บดทองเพื่อนได้ยินเสียงหมูคมมากระบกแค่เครื่องทิ่มไว้นี่ตัวเลย เดี๋ยว คอยกับบ้าคำสอนสิลัดไปอีกทางหนึ่งตัวเลย ทุกคน <coughs> ผ่านทองเพิ่นเอิญแล้วทั้งพวกแต่วิวเบิด เรียบร้อยบ่นะเดี๋ยวเราสิไปนำไปเบิ่งน้ำพันทอง นี่ทุกคน บ่าวคำสอนมันจัดเห็นแผงตัวหนึงทุกคนเลย นี่นะ มาแล้วทุกคนเอ้ย ทุกคนพวกหมูอัน ครบมักบกนี่ยังเป๊ะๆอยู่เลยนะ กินยากอย่างนี้ทุกคนเลย แต่เอา พิษน้อยเดียวซื้อชาน
น่าจะเห็นอยู่นี่หมูเลย
ปีตรงเดียวกินนี่ทุกคนเลยบ่าวคำสอนเพิ่นยิ่งเห็นก่อนทุกคนเลย
น่าจะอยู่นี่หมูอยู่นี่นะนี่ ไม่นะไม่
นี่นะทุกคน ทองเพิ่นยืนอยู่นี่ หมูนั่นยืนอยู่หั่นทุกคนกกไม้นะคือหนึ่งแต่มันบังกกไม้นะทุกคนเลย บัดบ่าวคำสอนเพิ่นยิ่งเห็นก่อนทุกคนเลยก็เลย บีได้ยิ่งกันทุกคนเลย
เบิ่งบ่อนคอยนำเข้าไปนี่นะ ไม่ได้ไก่ได้ทั้งนั้นนะจริง นี่บางกูใหม่เห็นลูกข่าวอยู่นี่
อยู่หั่นโลดบ่ทอง
เออก็ได้งับมันเบนมานี่นะนี่
โอ้ย
คอยนำมานี่หมูนะบ้านที่สองนะพี่
เออ
มาหดนี่ นะนี่ จุดมันเบนคำจรนะนั่นนี่ ฟาดนะ
อยู่หั่นโลด
นะนี่ห้อยมันแล่นนะ โอ้โหมาไปนี่
อืม
น่าไอ้ห้อยมัน
ทุกคนห้อยมัน
นำไปกึกกึกกึกงอยพูดเลยหมูนะ คำสอน
นี่ทุกคน เอาคำจอดเพิ่นบางสอนเพิ่นจัดอีกแล้วนี่ ไก่ป่านี่นะ กลับบอนก่อนเลยกลับบอนก่อนทุกคนเลยไปเลย แล้ว มาฮอตบอนแล้วทุกคนเลย
บ่พออย่างเลยอืม
อย่าได้นี่พัน
อ้าว
มานบ่
บ่มานช่างบ่พออย่างไปเมื่อยเนาะ
บ่พอยังเลย ไปเมื่อร้านเนาะ
อืม จำนี่ไปนั่งเผากกเลยก็เจ้าเงานอนสิโด
หนูวายนี่ก็
เออ
วายก็มีที่โต
คือคือนึงฝักห้าเมตรนี่ก็หมด
ในผ่านเพิ่น กับ
พอเดียวไล่ครบ
อีพอเพิ่นเลยทุกคนเลย
สองบาทก็ ยอมเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอตบอลแล้วทุกคนเลย ไปกับหมูกับพอสองเทื่อทุกคนเลย
พ่อเมื่อทาน่ะนั่งท่าสองบ่อนวะนะ
อืม
ทาประจำทัน
ช้าเดี๋ยว
พอขี้โสพอบ่ได้
พอกับ
อื้ออื้ออื้อไปลงทางพูดละ
ไรเลย
มันบ่ขาดได้
หมู ปีงอก
แต่บ้าคำสอนเพิ่นมานี่ได้ได้ ได้เห็น
ก็เดียว
ตัวหนึ่งเนาะ กับไปก็ถือว่ามีอันนั้นเนาะ
เออ
มีรูปไปเลย
อืมมีรูป
มีไปแค่หมูมันอยู่ห้างละหมู
ได้อยู่ถือว่า
กูบ่ได้เลย
ถือว่ามานอยู่ทุกคนเอ่ยเพราะว่าเฮาก็ได้มาสามแต้มทุกคนเลย สี่ขาก็
สีขาน้อย
มันครบ
สีขาบ่ใหญ่
ตอบ ตอบอยู่
สี่ขาก็สองเลย
พาเดี๋ยวไล่ยิงตัวน้อยเตือนสี่ตีนสองตีนนี่กับบ้าไล่สะเล่าเอาโลด
ทุกคนวันนี้เราก็จะได้พักผ่อนนะทุกคนเลย ตอนนี้ก็ดึกแห้งทุกคนเลยประมาณสามโมงทุกคนเลยสามโมงครึ่งละ นะทุกคนขอขอบใจผู้ติดตามรับชมไว้คลิปหน้าเรายังพบกันใหม่